วันนี้ Bam Border Channel ขอพาท่านผู้ชมไปชมความงดงามและรับฟังเรื่องราวดีๆของโบราณสถานแห่งหนึ่งที่อำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์เชิญติดตามรับชมได้ณบัดนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมสำหรับจุดหมายปลายทางของการเดินทางวันนี้อยู่ที่ปราสาทตามอญที่บ้านปราสาทหมู่ที่สามตำบลบัวเชดอำเภอบัวเชดจังหวัดสุรินทร์ครับ ท่านผู้ชมครับสำหรับข้อมูลทั่วไปขององค์ปราสาทตามอญแห่งนี้เป็นปราสาทที่มีลักษณะเป็นปรางก่ออิฐองค์เดียวทรงสี่เหลี่ยม มีขนาดสองเมตรหกสิบห้าเซนติเมตรผนังทึบมีประตูด้านเดียวคือทางด้านทิศตะวันออกซึ่งคาดว่าคงทำขึ้นเพื่อเป็นที่วางพระพุทธรูปบูชา ซุ้มประตูสลักลายหลังคาคงเหลือเพียงสามซุ้ม แต่เดิมตั้งอยู่บนฐานก่ออิฐและมีบันไดด้านหน้าเป็นศิลาแลงแต่ปัจจุบันบริเวณบันไดมีดินกลบทับแล้วครับ จากข้อสันนิษฐานของกรมศิลปากรให้ความเห็นว่าองค์ปราสาทตามอญได้รับการก่อสร้างในช่วงต้นสมัยรัตนโกสินทร์ครับ จากคำบอกเล่าได้ความว่าผู้ก่อสร้างปราสาทคือตามอญหรือตามอยโดยสร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่ประดิษฐานสิ่งเคารพบูชาตามความเชื่อทางศาสนาและอีกความเชื่อหนึ่งซึ่งเป็นที่มาของปราสาทตามอญเชื่อว่า ในสมัยที่เจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกได้ยกทัพไปตีเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาวได้ยกทัพผ่านมาในบริเวณนี้และได้กวาดต้อนเอาผู้คนชาวลาวมาด้วย และในเวลาดังกล่าวมีข้าราชการชั้นเชื้อพระวงศ์ของลาวที่ถูกกวาดต้อนมาเกิดเจ็บป่วยและเสียชีวิตลง จึงได้มีการก่อสร้างปราสาทแห่งนี้เพื่อแสดงความเคารพบูชาผู้ที่เสียชีวิตซึ่งจะเห็นได้ว่าองค์ปราสาทมีลักษณะแบบลาวผสมอยู่ครับ ปัจจุบันเทศบาลตำบลบัวเชดได้จัดงบประมาณในการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบและจัดกิจกรรมงานประเพณีสืบสานวัฒนธรรมปราสาทตามอญขึ้นประจำต่อเนื่องประมาณเดือนเมษายนของทุกปีครับ การเดินทางมาท่องเที่ยวที่ปราสาทตามอญแห่งนี้เป็นไปด้วยความสะดวกครับท่านผู้ชมเพราะมีระยะทางห่างจากจังหวัดสุรินทร์เพียงประมาณหกสิบสามกิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ท่านผู้ชมครับทุกการเดินทางย่อมมีเรื่องเล่าเสมอครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากผมก่อนใครแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ